ที่บ้านผาย่องสิบปลายปีแล้วได้เอาเงินแบ่งกันนะเพิ่นจมเจ็บกระเพาะอันนี้ก็ผู้ร่วมเดินทางเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไล่เนาะ มากู้บ่นี่ อ่าตอนนี้พวกเขาก็เดินทางมาฮอดแล้วที่บ้านผาย่องเนาะ อ่านี่ซาลีนะนี่เนาะ ซาลีมีข้าวแด อันนี้ยังข้าวให้ป่ะ โอ้อันนี้ข้าวให้เนาะนี่เนาะอืมหอมเลยเนาะ ได้กินข้าวข้าวไม้ให้แล้วเออ ซึ่งว่าเพิ่นเพิ่นน่าจะไปฮูดซวงที่ว่ามีฝนแดเนาะ ช่วงก่อนนี่ฝนฝนตกแดเนาะมันบ่แห้งดีเพิ่นก็มาตากเนาะ ตากแห้งแล้วมันก็จะเมียนใส่เป่าเอาไว้เนาะ นี่เนาะเพิ่นก็พากัน <laughs> พาลูกพาหลานเนาะมาตากเนาะอยู่นี่ โอ้เย็นดีเนาะหมู่บ้านนี่เย็นดีเลย อ่า นี่เนาะ
เอิ่มปอสลี
เดี๋ยวก็จะพาส้ม อ่าภายในหมู่บ้านนี่เนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นเหือนเนาะ เหือนเพิ่งเอาไม้เฮ็ดเนาะงามเนาะ อ่ายังทรงคือแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ นี่เนาะงามเนาะเหือน อ่า เหือนแบบทรงดั้งเดิมเนาะเป็นเฮ็ดซ่องซันเนาะ ซ่องซันอ้อมไม้เนาะทางเทิงก็มุงสังกะสี อ๋อก็จะมี มะพร้าวแดเนาะนี่เนาะ ต้นมะพร้าว อ่ามีเลี้ยงไก่แดเนาะเนี่ยไก่เนาะ อ่า เนาะ ที่เห็นนั้นน่าจะเป็นตุ๊บไก่เนาะ ตุ๊บเป็ดตุ๊บไก่เพื่อก็จะ อ่าเฮ็ดต่างหากเนาะแยกออกจากเหือน นี่เนาะเหือน นี่เป็นข้าวเนาะเพิ่นตาก อันนี้ก็ข้าวให้เนาะ ตากให้มันแห้งดีแล้วเพิ่นก็จะเมียนใส่เป่า เวลาเอาไปซี่เนาะจึงซี อ่าได้ข้าวเม็ดงามเนาะถ้าบ่แห้งเอาไปซี่ก็จะมุนหมด นี่เนาะเหือนงามๆเนาะเหือนแบบดั้งเดิม เพิ่นเอาไม้เนาะ เอาไม้แอมเนาะจะเป็นไม้น่าจะเป็นไม้เฮียเนาะเป็นซ่าน เนาะงามๆแล้วก็มุงสังกะสีเนาะงามเลย บางล่างเพิ่นก็จะก่อได้เนาะ ก็เริ่มมี หลายๆหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็จะเริ่มพากันเอาดินบล็อกเนาะเอาซีเมนต์ เนาะก่อเฮือน สบายดี <laughs> ก็อยู่นี่เนาะกองโฮมไม้เย็นเนาะ <laughs> มานั่งอยู่กองโฮมไม้เย็นเลยเนาะ อ๋อนี่เนาะเข้ามาในเฮือน งามเนาะอยู่นี่เนาะ เฮือนแบบดั้งเดิมเนาะงามเลยเนาะ <laughs> เฮือนงามงามเนาะ สบายดี ข้อสมเหือนเด้อ <laughs> เนาะเหือนแบบดั้งเดิมเนาะเพิ่นเอาไม้ฟ้าเนาะมุงงามเลยเนาะ
เออมันได้หลายปีแล้ว
อืม หลายปีแล้วเนาะอืม
เออ ได้
จัก
สิบปลายปีแล้ว
สิบปลายปีแล้วว้าวเนาะเพิ่นอยาก ของรักษาอยู่งามเนาะ
ก็ย้อน
อืมนอนนี่เย็นแล้วเนาะ
อืมเย็นแล้วก็คือเฮือนสังกะสีเฮือนสังกะสีมันฮอด
เย็นดี อ่า โดยโดยนี่เนาะ เพิ่นว่าเหือนนี่ได้สิบปลายปีแล้วเนาะอืมเพิ่นว่านอนเมื่อคืนนี้เย็นดี
อ่าก็เย็น
<laughs> เย็นดีนะ เดยเดยขอบใจเด้อ อันนี้เนาะ เป็น เฮือน เนาะที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะ อ่าก็จะงดงามเลยเนาะเฮือนเอาไม้ เอาไม้เฮ็ดเนาะจะเย็นดีเนาะในเมื่อก่อนนี้เพิ่น อาจะเอาไม้เนาะเอาไม้เฮ็ด อันนี้ก็จะเป็นร่างเฮือนซ่องซันเนาะ ซ่องซันก็เย็นด้วยกันเนาะ อืม เนาะซึ่งว่าอยู่ อ่าหมู่บ้านนี้เนาะ จะมี ผ้าเนาะสูงๆอ้อมรอบเลย แล้วหมู่บ้านนี้จะตั้งอยู่ อ่าระหว่างกลางผ้าเนาะภูผ้าที่อ้อมรอบ เนาะ บรรยากาศนี้ ตอนคืนนี้น่าจะเย็นเลยเนาะถึงว่าช่วงนี้ก็ก้าวเข้าสู่เดือนสิบแล้ว เนาะตอนคืนนี้น่าจะได้ห่มผ้าแล้ว อ่ะก็จะมีปลูก อันนี้ต้น ต้นมะคอเนาะนี่เนาะ อ๋อ มีต้นมะคอแดเนาะ ต้นไม้กินมาก เนี่ยหลายต้นเลยล่ะเพิ่นปลูกอยู่นี่ โอ้อันนี้เป็นซ่านนี่ว่ะ อันนี้ซาดเนาะโอ้ซ่านซาด นี่นะเอาไม้ บ่แม่น ฮะ คลาดวะโอ้ กะลาบ่ เออเนาะบ่แม่นซาดเนาะซ่านกะลาเนาะบ่ฮู้ <laughs> นี่เนาะซ่านงามเลยเอาไม้บ่ได้เฮ็ด ไม้เฮียเนาะไม้เฮียซ่านงามเลย อ่า <laughs> เนาะคือว่าแม่นซาดบ่แม่นเนาะกะลาไปตีเขาหั่นบ่ โอ้เนาะกะลาตีเขาเนี่ยเนาะสบายดีเด้อ สบายดี <laughs> นี่เนาะแบบนี้เนาะเพิ่นเอาไปตีเขา อืมนี่นะตัวนี้มันตกเก่าเนาะมันซ่านใหม่ <laughs> เด้อเนาะเป็นกะลาเนาะกะลาตีเข้าเนาะ อ่านี่เนาะหมู่บ้านนี้ อ่าเงียบสงบเลยเนาะ สุดยอดเลยฮะ บรรยากาศเนี่ย นี่นะ <laughs> สบายดี <laughs> ฮะกินข้าวกับยังอันนี้ยัง
ผัก
ฮะ
ผัก
อันนี้เป็นข้าวเหรอ
แม่
โอ้ข้าวสดแกงเนาะ อืมนะนี่เนาะแซ่บบ่
เสียบ
แซ่บอ่ะ <laughs> อันนี้บ่ได้ซื้อขนมมามาได้เอาเงินแบ่งกันเด้อ ผู้ผู้ละห้าพันกีบเด้อ
มาเอง เลย
เด้อมีจักคนเจ็ดคนแม่นบ่
ห้าพัน
ผู้ละห้าพันแม่นบ่สามสามสิบห้าพันกีบ อ่าเนาะแบ่งกันเด้อผู้ละห้าพันกีบเด้อ นะก็เอาเงินให้เพิ่นน้อยหนึ่งเนาะปัจจัยเล็กน้อยเนาะ
กันมาในเนี่ย
อันนี้เหือนเนาะจะเป็นเหือนแบบดั้งเดิมเนาะงามๆอยู่นี่เนาะ
เออลูกมีมีเงินหลายเนาะ
อันนี้เนาะ ก็บ่มีก็แบ่ง
เออ
อ่าน้ำจิตน้ำใจ
อืม
ด้วยสิให้ไล่ก็บ่ไล่ นะอันนี้ก็จะเป็นแม่ป้าเนาะที่ว่าเพิ่นจมเจ็บกระเพาะเนาะ
ยังแค้นลูกไปเฮ็ดเวียกอันนี้อันนั้นหาใจแล้ว
Pailinsai ก็ ก็ได้เอาเงินให้เพิ่นไปก่อนหน้านี่แล้วเนาะ อ่าแสนห้าสิบพันกีบเนาะให้เพิ่น อ่าไปห้า อ่าทานหม้อเนาะไปเช็คเบิ่งไปเช็คเบิ่งเด้อ
มันน้องเที่ยวนั้น
อ่า เด้อเนาะไปเช็คเบิ่งเด้อ <laughs> เนาะเอาเอาให้ไปก่อนหน้านี่แล้วเนาะก็เลยว่า นะ
บ่มียา เปอ
<laughs> นี่นะนะถ้ามีถ้ามีน้อยก็ให้ตามน้อยนะอย่าให้ไล่เยอะ <laughs> นี่นะเดี๋ยวเพิ่นก็เอาให้เพิ่นไปเช็คสุขภาพเนาะนะก็เล็กๆน้อยๆนะนี่มันน้ำใจเนาะนี่นะจะมีเล็กน้อยอ่าตอนนี้พวกเขาก็มาแวะสมหมู่บ้านอ่าผาย่องเนาะแล้วก็มาพักกินข้าวอยู่นี่ก่อนเราจะเดินทางไปต่อเนาะเนี่ยนะอันนี้ก็ผู้ร่วมเดินทางนะจะมีอ่า
แซ่บแซ่บมานี่นะ
ลาววินโด
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
แซ่บที่สุดแล้วครับแซ่บที่สุด
ประดับดินแม่คองออนทัวร์
ครับแซ่บหลาย
แล้วก็เต้เนาะเต้เนาะนี่นะ
สบายดีตะลอนตะลอนถั่ว
ว้าวตะล่อนทัวร์เนาะอ่าซองเพิ่นเนาะ
กะล่อนต้องใส่กะล่อนของ
กะล่อนเนาะกะล่อนทัวร์
อืมต้องหยุดหน่อยหนึ่ง
นี่เนาะอาหารเนาะว่าอาหารแบบบ้านๆนี่มักแกงยังเหรอมักเต้าปะ
ไว้วักหน่อยหนึ่งก็ตะล่อนตะล่อนทัว เครื่องอ่ามักอืม
มาฟักโตน
อืมต้น
มักฟักโตนเนาะมีแจวอันนี้แจวมะเขือดิบเนาะอ่าแซ่บเลย
อืมข้าวนำกันเด้อเครือ
คั่วมะเขือคั่วนอ
อืมตัวนอ
นี่เนาะกับข้าวยังข้าวเจ้าเนาะ
อืม
เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บหลาย
สุดยอดของความแซ่บ
<laughs> สุดยอดนะคักเลยเมื่อยบ่เนี่ย
ชิวๆ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
<laughs> บ่เมื่อยมามามาเนาะมากินนะกินข้าวนำพวกเขาเนาะอ่าเดี๋ยว Pailinsai ก็จะข้อกินข้าวกันเนาะกินข้าวสวยแล้วบัดนั้นก็จะพากันเดินทางต่อเลยนี่เนาะระหว่างทางเขาขี่มานี่เนาะจะมีฟาร์มงัวเนาะอยู่นี่เนาะอ๋อฟาร์มงัว
เดี๋ยวนี้ก็ม่วนแท้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองในก้อยแล้วไป
โอ้จะมีนกเนาะนกนกอย่างเนาะเนาะ
ก็ยังต้องลงทุ่งนาทุ่งนามันทุ่งนามันทุ่งนาก้อยบอกเขานี่มันอยู่มอฟ้ามันคุ้มเด็ดมันหนักก็บอก
เนาะถ้าเขาออกมาแถวย่านนอกนี่ก็จะเห็นมีเพิ่นอย่างเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เนาะชาวบ้านนะ
ยากมาก
คือว่าตอนนี้เนาะงัวนี่ก็คือว่ามีราคาเนาะเพิ่น
สั่น
อ่าสามารถส่งไปขายอยู่จีนได้แล้วตอนนี้เนาะ
ว่าไปมาๆต้องหัวนี่อันมาเรื่องตั้งเด่นยังดีเก่งกับฝ่ายเนาะเดี๋ยวแม่มันตั้งกันมัดกับฝ่ายออนไลน์แม่
งัวนี่ งัวงัวเนี่ยมักอยู่บนสูงได้เนาะ
อืมมันสู้แล้วก็มันแห้ง
แซ่บ
เราอยู่จุดนี้เพิ่นก็จะพากันเกี่ยวเข้าแล้วเนาะเข้าเรื่องแล้วน่าจะเป็นเข้าดอแบบนี้เนาะอ้าวนี่เนาะเป็นทางวันนี้เนาะตอนนี้พวกเขาก็เดินทางมาฮอดที่บ้านสบคานเนาะหมู่บ้านนี้เขาขี่รถออกจากอ่าบ้านผาย่องมาเนาะก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสามสิบนาทีเนาะ
บ้าน
นี่นะ
ซบคานจากบ้าน
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเหือนพ่อแม่ประสนอยู่หมู่บ้านนี้เนาะอ๋อนี่จะเป็นเหือนเหือนไม้เนาะไม้เฮ็ดเลยเนาะสั้นลุ่มสั้นเถิงเนาะเนาะฝ้าไม้อ๋องามเลยเนาะนี่เนาะเหือนแบบดั้งเดิมเนาะนี่เนาะสบายดี <laughs> นี่นะอ่าเนี่ยเนาะสุดยอดเลยเนาะนี่รถไทยเลยว่ารถไทยเครือคอยาวเนาะ <laughs> พอเขาจะขี่รถมาฮอดบ้านหมู่บ้านนี่เนาะจากนั้นเขาจะขี่เหือจากบ้านสบขานี่ไปตามร่องแม่น้ำอู
บ้านซบแจม
ไปที่บ้านสบแจมเนาะเมืองงอยเก่าคน
กลางงอยเข้ามาแล้ว
ซึ่งว่าหมู่บ้านนี่ก็จะขึ้นกับเมืองงอยนี่นะอันนี้จะเป็นเหือนเนาะเหือนแบบดั้งเดิมเนาะงามๆเลยเนาะนี่นะตอนแรงๆนี่นะก็จะมีเป็ดมีไก่ไล่เนาะมันเลี้ยงเนาะเนี่ย
แรกคือใส่
อ่านี่เนาะอันนี้มันเนาะเป็ดเนาะเป็ดไก่เนาะไล่เลยเนาะนี่นะ <laughs> สบายดีอ่าเนาะเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไล่เนาะ <laughs> สุดยอดเลยอันนี้เพิ่นจะพากันไปไปเหือเนาะไปห้าป่าบ่
เออ
เออพาไปห้าป่าอยู่ร่องแม่น้ำอูเนาะ
อืม
อืม โอ้อันนี้มันมากยังมัก
มากู
มักกู้ป่ะเนี่ยโอ้นี่เนาะ มักกู้เนาะ
อืม
ในมันยักคล้ายๆกับถั่วดินเนาะ
แม่น
อืมเนี่ยไปเก็บอยู่ป่าเนาะมา
<laughs> ไปเอาอยู่กับผ้าเพิ่น
ตาก ผ้าเพิ่นเนาะฟ้าเนาะ เพิ่นมาตากแห้งเนาะมันเอาไปเผาไฟเนาะ
แม่น
อืมอันนี้ยามหนาวเนาะเพิ่น เอามาแกะกันเนาะ สุ่มกันเนาะฟิงไฟแล้วก็แกะเนาะยามหนาวคักเลย
แกะแล้วก็เป็นตอนที่
อันไหนเพิ่นค่ายบ่เนี่ยค่ายบ่
แกะไว้ตอนที่ตอนน้อง
เออบ่ได้ค่ายเนาะ
อัน
เออ
ไล่เขาเจ้าเขาเจ้าไล่ก็ได้ค่ายเด้
อ่าค่ายกันค่ายค่ายเนาะได้เนี่ย
เขาเจ้าค่ายอันแบบว่าฟองน้ำดื่มหน่อยนะฟองละซาว
โอ้เนี่ยเนาะเพิ่นก็ค่ายอยู่เนาะ ว้าวมันก็ไล่เนาะมักกู้เนาะ นี่เนาะหมู่บ้านนี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ที่น่า มาเที่ยวสมเลยเนาะคักเลย
อันนั้นเลยเจ้าเตะอันสร้างน้ำเพื่อเจ้าท่าเลย ลงทางท่าเลยท่านี้มะ ท่านี้มะ
<laughs> ไปดี
สบายดี
อันนี้เนาะเหือนเนาะก็มีหลายรูปแบบเนาะเหือนเนาะ เพิ่นก็จะ รักษาเหือนแบบดั้งเดิม เนาะอยู่หลายๆหลังเลยเนาะก็จะมีเหือนแบบเพิ่นปลูกใหม่ก็มี นะส่วนหลายก็จะใส่ดินบล็อกยังหมดแล้วเนาะ อันนี้เนาะเหือน ยังเป็นเหือนแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ อ่าเพิ่นจะเอาไม้เนาะอันนี้ไม้เฮียเนาะซ่าน งามๆเนาะ สั้นลุ่มสั้นเถิงเลยเนาะ เห็ดฝ้าเนาะฝ้าไม้เนาะงามเลย นี่เนาะหางยางมันก็จะสุดอยู่ประมาณนี้เนาะหมู่บ้านนี้ ก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะไล่เลย นะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันมาในคลิปต่อไปสบายดี